ในต่างอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็มีกล้องวงจรปิดแล้วนะคุณสิคะคุณ
สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับ ขอเรียนให้ทราบว่า ตอนนี้มาอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ มาช่วยดูแลร้านให้ลูกชายนะครับ เนื่องจากว่าคนดูแลไปเฝ้าไข้ อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็เลยต้องมาช่วย ดังนั้นขอฝากสมาชิก ดวงมหาลาภนะครับ เลขจะช้าหน่อยนะครับ เลขจะช้าหน่อยงวดนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่สะดวกเนื่องจากว่าไม่ได้เอาปรินเตอร์มานะครับ เพราะว่า ผมทำเนี่ยผมต้องปริ้นสูตรแต่ละสูตรลง แผ่นกระดาษแบบที่เห็นเนี่ยแหละครับ แล้วก็นำมาหลายๆชุดมาวิเคราะห์รวมกันนะครับ อันนี้ก็ ให้ดูคลิปหลักร้อยก่อนเพราะว่าพอดีทำมาจากบ้านโน่นแล้วนะครับ ในปี 61 นะครับ ปี 61 ถึงปี 62 ผ่านไปงวดแล้ว นะครับ ก็หลักร้อยก็อยู่ในโซน 4-5 ตัวนะครับ ตอนแรกก็ 3 ตัวตัวแรกนะครับ ต่อไปมันชักหลุด <laughs> หลุดออกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งงวด 93 เนี่ยไปอยู่ในชุดที่ 2 นะครับ ชุดที่ 3 นะครับ ผิด 2 สูตร นะครับ อยู่ในชุดที่ 3 คือเลข 9 แล้วก็งวด 94 ก็มาอยู่ตัวแรก 100% อีกนะครับ 100% แล้วพองวด 95 ก็อยู่ในชุดที่ 2 นะครับ คือเลข 5 5 6 4 นะครับพองวด 96 ก็อยู่ในชุดที่ 2 เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับงวดที่ 95 เหมือนกัน แต่ถ้าว่า ในชุดที่ 2 เนี่ยมันมีเลขที่จะคะแนนเท่ากันต้องเยอะตัวนะครับ 5 ตัว เราก็ต้องใช้ให้หมด พองวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 17 มกราคมก็ไปอยู่ตัวที่ 1 แล้วครับ0ออก 079 นะครับ ก็มาทั้ง100ทั้ง 10 นะครับ ต่อไปนี้01895 01895 คิดว่า น่าจะเอาอยู่ 5 ตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าขยายไป 367 จริงๆแล้วก็ถ้าขยาย 367 ก็จะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าว่า ผมว่า 5 ตัวนี้ก็เอาอยู่ เพราะว่ากลุ่ม 100% เนี่ยมันมีต้อง 4 ตัวคือ 0189 นะครับ เราขยายยอมให้ผิด1สูตรก็เอาไปอยู่หลังเลข 5 นะครับ โลกไม่ง่ายหลักร้อยงวดนี้ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ใช้ 01895 อันนี้หลักร้อยผมจะได้เลขคี่นะครับ ผมวิเคราะห์แล้วมันได้เลขคี่ แต่ก็ไม่ค่อยชัวร์ 100% นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่ก็จะมี 195 195 โอเคนะครับ หลักร้อยก็เท่านี้นะครับ ก็เอาไปใส่ชุด 2 ตัว สำหรับผู้ที่รอผู้คนอื่นที่รอผมไม่ได้สนใจ ผม เป็นห่วงคนที่อยู่ในกลุ่ม ดวงมหาลาภครับ ที่เสียตังค์ไปแล้ว ท่านอยากได้ไวๆ ผมก็เรียนให้ทราบว่า งวดนี้คงจะได้ช้าหน่อยนะครับ ก็ดูในนี้ไปก่อนนะครับ ดูใน YouTube ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ดู YouTube ถ้ายังไม่ได้เข้าอยากจะเข้านะครับ ก็รีบรีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รับละนะ เพราะว่าท่านก็บอกว่ารอให้ได้ตังค์รอให้ถูกหวย ไม่ยอมลงทุนกันเลยนะครับ ถ้าท่านรอให้ได้ตังค์ให้ตังค์มาหาท่านเองนี่ <laughs> แล้วค่อยสมัครนี่ก็ มันเหมือนอะไร จะทำธุรกิจอะไรมันก็ต้องลงทุนซะก่อนใช่ไหม ถ้ามารอเงินมันเดินมาเองหรือรอว่าถูกหวยก่อนนั้นก็ไม่ต้องทำสักทีนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่างวดไหนจะถูกงวดไหนจะผิด ให้ไปถูกท่านก็ไม่เล่นกันนะครับ เพราะว่าท่านไม่เชื่อ สาเหตุที่ท่านไม่เชื่อเพราะหนึ่งมันเป็นของฟรีนะมันเป็นของฟรี ถูกใจกูก็เอาไม่ถูกใจก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนสำหรับคนที่เสียเงินเข้าไปเนี่ยเขาไม่ฟรีเขาก็เลยเล่น เขาเล่นเขาก็ถูกนะครับและส่วนใหญ่จะถูก ครับ อันนี้ก็คือหลักร้อยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ